ชาตินี้จะได้เห็นหน้าหลานหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โห
ไม่มีลูกเหรอไม่เอาลูกเหรออย่างเงี้ยค่ะใช่
คำถามนั้นเนี่ยเราได้ยินมา10 ปีเรารู้สึกกดดันไหมคะ
กดดันเหมือนกันตรุษจีนทุกปีเนี่ย
อืม
รวมญาติใช่ไหมคะบางคนนี่เขาก็มีลูกมีหลานมาแล้วค่ะคู่เรา
อืม
นี่จะเป็นคู่ที่โดนถาม
อืม
ทุกครั้งเลยค่ะคุณหมอที่ไทยเขาก็บอกว่ายังไม่มีลูกใช่ไหม
อืม
คุณแม่ก็บอกว่ายังไม่มีค่ะโอ้คุณแม่มดลูกคุณแม่นี่เล็กมากเลยนะ
โอ้
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้เนาะเล็กมากน่าจะเป็นหมันนะเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
อืม
อย่าท้อแค่อยากให้เธอเริ่มใหม่ เมื่อสุดท้ายผลลัพธ์นั้นฉันคุ้มค่า ได้เห็น อีกหนึ่งสายตา หนึ่งชีวิตเจ้ามาเป็นดังสายใย เข้ามาเติมเต็ม ในหัวใจ ฝันอันยิ่งใหญ่ คือความสวยงามคือความรักแท้ สักวัน ฉัน จะเป็นแม่
สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่ๆทุกคนนะคะเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะรูปแบบในรายการวันนี้นะคะจะเป็นการพูดคุยสดนะคะกับคุณแม่เก๋นะคะจากประเทศมาเลเซียค่ะผ่านโปรแกรม StreamYard นะคะตอนนี้คุณแม่ก็อยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะคะต้องบอกว่าเคสนี้นะคะเป็นเคสที่ปล่อยเวลาล่วงเลยมาถึง10 ปีนะคะปล่อยธรรมชาติมาตั้งแต่อายุ 28 จนปัจจุบันมาประสบความสำเร็จตอนอายุ 37 นะคะจากการ ICSI ครั้งเดียวติด ต้องบอกว่าเคสนี้นี่คือเคสปาฏิหาริย์ในรอบ 10 ปี ตั้งใจจริงๆคือตั้งใจจะ search หาข้อมูลของแชมพูมะกรูดมาบำรุงผมนะคะแต่ดันมาเจอกับเพจครูก้อย Baby and Mom จนได้เป็นที่มาของการเตรียมตัวมีบุตรอย่างถูกต้องถูกวิธีแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำ ICSI ครั้งเดียวปัจจุบันตั้งครรภ์เรียบร้อยแล้วนะคะเกือบจะ5 เดือนแล้วค่ะวันนี้เรามาพูดคุยกับคุณแม่เก๋พวงพกาเดชใจอายุ37 ปีนะคะจากประเทศมาเลเซียค่ะ สวัสดีค่ะแม่เก๋
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณก้อย
ยินดีด้วยนะคะตั้งครรภ์สำเร็จ
ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้20 สัปดาห์ แต่ว่ามันออกแล้วใช่ไหมคะ20 สัปดาห์
ออกค่ะออกค่ะ
เพราะว่าท้องแรกอะท้องแรกบางคนก็แบบไม่ค่อยโตมากแต่สงสัยมาก ทำไมถึงปล่อยมาทำไมถึงแบบเป็น10 ปีตอนนั้นเราไม่ได้รู้สาเหตุหรอแม่ พอแต่งงานเสร็จ เราอยากมีลูกทันทีเลยไหมคะแล้วใครเป็นคนเริ่มต้นที่จะมาบอกกันว่าเอ้ยเรามีลูกได้แล้ว
แต่งงาน ยังไม่ปล่อยนะคะยัง
อืม
ไม่พร้อมเพราะสามียังไม่พร้อมเขาบอกว่าอายุยังน้อยอยู่
อืม
แต่งงานก็26
ค่ะ
25 26อย่างเงี้ยค่ะยังไม่พร้อมแต่ทีนี้
อืม
28 28เริ่มละเริ่มคิดจะแต่งงานแล้วเพราะว่าคนจีนเนาะคนจีนเนี่ยเวลาแต่งงานปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ จ้องแล้วว่าคุณจะมีลูกหรือยังอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ
แบบนี้ เพราะทุกตรุษจีนทุกปีเนี่ย
อืม
รวมญาติใช่ไหมคะบางคนนี่เขาก็มีลูกมีหลานมาแล้วค่ะคู่เรา
อืม
นี่จะเป็นคู่ที่โดนถาม
อืม
ทุกครั้งเลยค่ะ
ทุกครั้งที่มีตรุษจีนที่มีการรวมญาติ
ว่า ยังไม่ ใช่ค่ะยังไม่มีลูกเหรอไม่เอาลูกเหรออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มองหน้ากับแฟนเอาค่ะ
อืม ซึ่ง2 ปีแรกอ่ะเราก็ไม่ได้รู้สึกสะเทือนเพราะว่าเราไม่เอาเอง
คือเฉยเฉยเฉยๆ
เพราะเราไม่เอาเองเรารู้สึกว่า26เดี๋ยวเราอยู่กันแบบหนุ่มสาวกันไปก่อนมันยังไม่ใช่วัยที่จะมาแบบมีลูก
ค่ะเฉยเฉย ค่ะ ยังแต่งงานกันใหม่ๆอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช้แบบฮันนีมูนกันอะไรกันไปก่อนตอนนั้นที่เขาถามไม่ได้รู้สึกสะเทือน
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะ
คราวนี้พอมาเริ่มมีลูกตอนอายุ28
ก็ปล่อยธรรมชาติตั้งแต่อายุ28ใช่ไหมคะและทีนี้เราก็ไปตรวจภายในเหมือนตรวจมะเร็งปากมดลูก
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปตรวจมะเร็งปากมดลูกแล้วทีนี้คุณหมอที่ไทยเขาก็บอกว่า ยังไม่มีลูกใช่ไหม
อืม
คุณแม่ก็บอกว่ายังไม่มีค่ะโอ้คุณแม่มดลูกคุณแม่นี่เล็กมากเลยนะ
โอ้
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้เนาะเล็กมากน่าจะเป็นหมันนะเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
อืม มดลูกเล็กก่อนเลย
คุณหมอเขาบอกว่าคุณแม่น่าจะเป็นหมัน
อืม
ค่ะเขาบอกว่ามดลูกเล็ก มีลูกยากเขาว่าอย่างนี้
อืม
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามดลูกเล็กมันจะ
อืม มีผลยังไง
มีลูกยากด้วยเหรอ
อืมอืม
ค่ะแล้วทีนี้คุณหมอก็บอกว่างั้นลองไปทำกระบวนการดูไหมไปทำเด็กหลอดแก้วดูไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็รู้จักอยู่ว่าทำเด็กหลอดแก้วอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรใช่ไหมคะเราก็บอก
อืม อืม
เราก็ลองปล่อยธรรมชาติดูลองกินอาหารดีๆอะไรดูและทีนี้ผ่านไปประมาณ3
อืมอืม อืม
ปีน่าจะ3 ปีก็ไปหาคุณหมอที่นี่นะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปตรวจเบื้องต้น
อ่า
แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปหาคุณหมอที่ว่าทำเด็กหลอดแก้วนะคะ
เฉพาะทางทำในหลอดแก้วก็เหมือนไปตรวจสูตินารีตรวจภายในตรวจว่าเรามีปัญหาอะไรไหมอย่างเงี้ยอ่า
ค่ะไปหาคุณหมอข้างนอกคุณหมอเขา ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณหมอเขาก็ตรวจ ว่ามีไข่ตกอยู่นะคุณแม่
อืม
มีไข่ตกนะเขาก็ตรวจรังไข่ตรวจมดลูกก็ปกติดีเขาก็แนะนำให้เรามา
อืม ค่ะ
ลองมาทำเองนัดวันไข่ตกใหม่ไหมก็ให้ยามากินอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ อืม
เขาก็บอกว่าถ้ายังไม่มีนะแนะนำให้คุณแม่ไป
ยากระตุ้นไข่
ตรวจท่อนำไข่
อ่าเผื่อท่อน้ำไข่มันจะตันหรือเปล่าอืม
แล้วก็ให้คุณพ่อไปตรวจ ใช่ค่ะแล้วก็คุณพ่อก็ให้ไปตรวจสเปิร์มดูว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ก็คุยกับแฟนว่าในเมื่อคุณหมอเขาพูดแบบนี้ลองไปดูไหมลองไปตรวจดูท่อนำไข่ดูไหมเผื่อมันจะตันเหมือนที่เขาว่า
อืม อืมอืม
แล้วก็ไปตรวจก็ปรากฏว่าก็ไม่ตันนะคะ
อืม
ท่อนำไข่ก็ไม่ตันแล้วก็สเปิร์มของคุณพ่อเนี่ย ทางผลแลบเขาก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากเขาก็บอกว่าปกติปกติ
อืมอืม ปกติหมดอีก <laughs> อ่า
แล้วก็ใช่ปกติทุกอย่างปกติทุกอย่างแล้วก็โอเคงั้นเราก็
อ่า ปกติทุกอย่างแต่ไม่ท้องปกติทุกอย่างแต่ไม่ท้องเนี่ยเออ
ใช่ ใช่ค่ะ เวลาเรากลับไปไทยเนี่ยญาติพี่น้องก็บอก
เออ
ทำไมไม่เอาลูกเหรอคือเราเอาค่ะเราเอาเราไม่ได้คุมอะไรเลยเราปล่อยธรรมชาติ
อืม อื ม อืม
เราก็บอกว่าแฟนก็ปกตินะเราก็ปกตินะ
อืม อืม
แล้วทำไมไม่มีแล้วก็ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วก็ปล่อยเรื่อยๆไป
ฝ่ายชายคุณหมอบอกปกติดีเอาเช็คท่อนำไข่ดิท่อนำไข่ก็ปกติดีคราวนี้แหละ ล่วงเลยมา10 ปี คำถามที่ญาติเคยถามในวันตรุษจีนเป็นคำถามเดิมนะ แต่รู้สึกอย่างไร
ก็มันก็จี๊ดอยู่ในหัวอกนะคะมันก็จี๊ดอยู่ว่า เขาก็ทำไมไม่มีมันเป็นที่คุณหรือเปล่าผู้หญิงหรือเปล่าเพราะส่วนมากคนจีนเนี่ยเขาจะจ้องอยู่ที่คนเป็นแม่
อืม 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 อืมอืม
เขาไม่คิดว่าผู้ชายจะมีปัญหาไงคะเขาแม่หรือเปล่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบ
อืม อืม
อาจจะเป็นเพราะเราก็ได้ เงี้ยค่ะ
คำถามที่แบบ เมื่อไหร่จะมีลูกหรือคนไทยหรือกลับมาที่ไทยเขาก็จะถามเลยญาติๆถามเลยว่าไม่เอาลูกเหรอ คำถามนั้นเนี่ยเราได้ยินมา
ใช่ค่ะ
บ่อยๆบ่อยๆ10 ปีเรารู้สึกกดดันไหมคะ
ก็กดดันไหมก็ถือว่ากดดันเหมือนกันบางคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยก็แก่แล้วเนาะเขาก็พูดอยู่นะว่า
อืม
เออ ชาตินี้จะได้เห็นหน้าหลานหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โห <laughs> กดดันมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
และยิ่งแม่แต่งเป็นสะใภ้จีนเนี่ย เรื่องการมีลูกนี่เหมือนกับแบบว่า เป็นสิ่งที่เขาคาดหวังเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ตอนนั้นเรามองไหมคะว่ามันเป็นปัญหาที่เรา หรือเป็นปัญหาที่เขาตอนนั้นเรายังไม่ได้มีความรู้นะว่าจริงๆมีบุตรยากมาจากใครกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนั้นเราคิดว่าเป็นเราไหมคะมาจากเราไหม
ก็ ถ้าเอาแบบเราจะเป็นหัววิทยาศาสตร์หน่อยนะคะเราก็แบบ
อืม
เราก็ไม่ได้โทษตัวเองทั้งหมดเราก็บอกเขาไปว่า
อืมอืม
ที่ไม่มีลูกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะ ทั้งหญิงทั้งชายก็ได้เพราะเรายังไม่ได้ไปตรวจ
อืมอืม อืมอืมอืม
เราก็บอกเขาไปแบบนี้
อืม
เราจะไม่ยอมให้เขามาว่าเราคนเดียวไงคะ
อ่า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 นะเป็น
<laughs> ถ้าเราตรวจแล้วเรารู้ปัญหาเนี่ยเราสามารถที่จะ บอกเขาได้แต่นี่เรายังไม่ได้ไปตรวจไง
เป็นสะใภ้จีนสมัยใหม่นะมีการบอกว่า
ใช่ค่ะ
จะหญิงจะชายก็ได้นะเพราะว่ายังไม่ได้ตรวจอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่เอาความผิดมารับอยู่ที่ตัวเองคนเดียวโดยที่ตัวเองยังไม่ได้เห็นผลแลบ่
ใช
ทางการแพทย์นะจ๊ะ
จะไม่คิดมาก
อืมอ่ะคราวนี้ ทำไมมันถึง10 ปีอะแม่ในเมื่อเราก็ไปตรวจมาแล้ว
ก็คือตอนที่เราตรวจท่อนำไข่อะไรเสร็จมันก็ผ่านไปประมาณ3
ทำไมมันถึง10 ปี
ปี4 ปีแล้วทีนี้ จังหวะที่แบบเราอยากจะเคยสั่งผลิตภัณฑ์ครูก้อยมากินแล้วนะคะตอนนั้น
อืม
เผอิญโควิดมาพอดี
อืม
โควิดมาพอดีก็อยากจะไปหาหมออยู่เหมือนกันค่ะพอดีโควิดมา ทุกอย่างมันก็เลยแบบหยุดไปเลยเพราะว่ากลัว
อืม
ที่จะไปโรงพยาบาลกลัวที่จะไปพบหมอเพราะว่ามันอันตรายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
และอย่างหนึ่งสั่งของครูก้อยมากินก็ต้องหยุดเพราะว่าขนส่งที่แบบ
อืม
คนพาเข้ามาเขาปิดประเทศไงคะ
อืม ถือว่าเป็นอุปสรรคเหมือนกับแบบเฮ้ยพอเราคิดจะมีแล้วทุกอย่างมันเป็นโรคที่ทั้งโลก
เขาปิดประเทศ ใช่
ตอนนั้นไม่สามารถระบุได้เลยว่ามันอันตรายระดับไหนหรือไม่มีวัคซีนอะไรป้องกันมันมาเกิดขึ้นจังหวะที่เรา
ใช่ค่ะ
อยากจะทำลูกแต่ก่อนอื่นที่จะไปเจอเพจครูก้อย
ใช่ค่ะ
แล้วตัดสินใจที่จะสั่งผลิตภัณฑ์มาบำรุงอะจริงๆแล้วแม่ไม่ได้ search เพจครูก้อย
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ search จะไปหาเพจผู้มีบุตรยาก
search หาแต่ว่ามะกรูด
search คำว่าอะไรคะ
search ว่ามะกรูดทำแชมพูค่ะ
จะทำแชมพูมะกรูด
แชมพูมะกรูด
จะซื้อแชมพูมะกรูดมาสระผม
ค่ะคือจะ เอามะกรูดนี่มาต้มมาอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
มาต้มเองทำเองผสมแชมพูเองแต่มันมีเพจครูก้อยขึ้นมาแล้วก็
อืม
อะไรอ่ะ เพจ Baby and Mom ไหนลองเข้าไปดูซิ
อืม
กดเข้าไปอ๋อ ก็คือแบบรายละเอียดเกี่ยวกับผู้มีบุตรยากเท่านั้นเลยมะกรูดช่วยยังไงยังไง
อืม อืม
เอาคราวนั้นแหละค่ะติดตามมาเลยค่ะ
อืมแม่
ศึกษาเลยทีนี้
อันเนี้ยแม่แบบครูก็มองว่ามันเหมือนแบบเป็นปาฏิหาริย์เลยอะ ที่มันเหมือนทำให้เราได้มามีโอกาสเจอกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ด้วยการที่แม่ต้องการจะซื้อลูกมะกรูดมาต้มหมักผม
ใช่ค่ะ
จะบำรุงผมจ้ะพอ
ค่ะ
search มะกรูด
ค่ะ
มะกรูดมันเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งในเพจ Baby and Mom มันเลยเด้งเพจขึ้นมา แล้วเราตอนนั้นเราก็มีลูกยากอยู่พอดีเราอยากจะมีลูกมาเป็น10
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
คราวนี้พอแม่ search พิมพ์เข้าไป คลิปไหนไลฟ์ไหนที่แม่ดูแล้วแม่รู้สึกว่า มันเปลี่ยนชีวิตแม่หรือมันโดนหรือมันใช่เราต้องตามเพจนี้แหละเราต้องปฏิบัติตัวแบบนี้แหละ
อ๋อตอนที่ search ที่ไปเข้าไปดูของก้อยเนี่ย
ครั้งแรก
มะกรูดเลยค่ะมะกรูดเลย อ่านเกี่ยวกับเรื่องของมะกรูดที่ว่ามีบุตรยากเขาสรรพคุณเป็นยังไงยังไงยังไง อ่า และทีนี้ เขาก็จะมีคลิปใช่ไหมคะมีคลิปอะไรเกี่ยวกับว่ามะกรูดเนี่ยมันไปทำให้ ไข่
อืม
ซึ่งเราก็ไม่มีความรู้เลยว่าไข่ของเราเนี่ย
อ่า โอ้ก็อะไรคือไข่อีกอ่ะนึกว่าไข่เป็ดไข่ไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ไข่ของแม่เนี่ยเรารู้ว่าไข่ของเราเนี่ย
อืม
มีส่วนทำให้ ผสมมีลูกใช่ไหมคะแต่เราไม่คิดว่าตัวมะกรูดเนี่ยมันจะไปช่วยให้ไข่ที่แบบเสื่อมสภาพมันสมบูรณ์มาได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
แล้วเราก็ไปเจอคลิปหลายๆคนที่เขามีปัญหา
ค่ะ
ว่าไข่ รังไข่เสื่อมท่อนำไข่ตัน
อืม
หลายๆอย่างแล้ว มันดีขึ้นมาได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบมีแรงฮึดลองสักตั้งไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เราสั่ง product อะไรอะคะที่เข้ามาที่มาเลเซีย
เป็นโปรตีนค่ะ
อืม
สั่งโปรตีนก่อน พอสั่งมาเราซื้อมาหลายแบบหลายกล่องมากเลยแล้วทีนี้ โควิดไงคะที่ว่าโควิดที่ว่าปิดประเทศคนหิ้วเขาก็ไม่สามารถที่จะออกไปประเทศไทยได้ก็เลยชะงักเลยทีนี้
อืมอืม อืม ค่ะ
พอ ประเทศเปิด
ค่ะ
ประเทศเปิดละ ทุกอย่างลงตัวคุณสามีได้ทำงานเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
งั้น ได้ทีเราสั่งเลยสั่งมาเลยค่ะ
ก็บำรุงเอาใหม่ครั้งที่แล้วมันเหมือนกับว่า
เอาใหม่
เหมือนตอนแรก
มันเฟลไป
เหมือนมีปาฏิหาริย์แล้ว ว่าเฮ้ยฉันเจอทางแล้ว พอฉันเข้าไปในเพจครูก้อยเนี่ยโอ้ปัญหามันไม่ได้มีแค่ว่าท้องไม่ท้องแต่มันมีปัญหาโน่นปัญหานี่ปัญหานั่นฝ่ายหญิงฝ่ายชายเราเลยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วการมีบุตรยากเนี่ยมันอาจจะมาจากคุณภาพไข่คุณภาพสเปิร์มผนังมดลูกฮอร์โมนใดๆมากมายแล้วฉันต้องมีอะไรสักอย่างแหละสามีฉันต้องมีอะไรสักอย่างแหละที่ทำให้ฉันไม่ท้องแต่พอจะเริ่มสั่งของบำรุง
ค่ะ
โควิด มาพอโควิดซาโห3 ปีได้นะโควิดอะ
ก็
สองเกือบ
หยุดไปประมาณ4 ปี 4 ปีนี้เข้าปีที่5
4 ปี นั่นน่ะแม่คิดดูโอ้ 4 ปีนะ
ค่ะ เข้าปีที่ 5ก็ล่วงเลยมาเป็น10
เนี่ยเป็นเพราะโควิดที่ขัดอยู่ประมาณ 4-5 ปีแล้วเริ่มบำรุงใหม่คราวนี้จัดเต็มแล้วนะตอนที่เราบำรุงตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
บำรุงกะจะเอาธรรมชาติไหมหรือว่าพอฟังคลิปครูก้อยก็รู้แล้ว
ใช่ค่ะธรรมชาติค่ะ
ก็กะจะเอาธรรมชาติอีก
ตอนแรกๆธรรมชาติ
ตอนนั้นยังเชื่อว่าตัวเองไม่มีปัญหาอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังเชื่อว่าสามีไม่มีปัญหาอยู่นะตอนนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วไปรู้ได้ไงว่าจริงๆแล้วสามีมีปัญหาเหมือนกันนะ
ค่ะ ก็ตอนที่เข้ากระบวนการนี่แหละค่ะ
ไหนลองเล่าสิคะว่าไปเจอปัญหาอะไรมา
ที่ตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการเนี่ยคุณสามีเขาเอ่ยเองนะคะเขาเอ่ยเองว่า
อืม อืม
ฉันพร้อมแล้วนะก็คือเขาได้ทำงานแล้วไงคะเขาทำงานแล้วเขาพร้อมเรื่องปัจจัยละ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วเราเนี่ยช่วงที่เรายังไม่ได้ทำไม่ได้ตัดสินใจทำเราก็ ดูคลิปของครูก้อยไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันแล้วก็เหมือนกับพูดให้เขาฟังไงคะพูดให้เขาฟังว่าครูก้อยนะเขามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้บำรุงนะ
อืม อืมอืมอืม
คุณแม่หลายคนคุณพ่อหลายคนที่เขามีปัญหาเนี่ยเคสยากๆเนี่ยเขาประสบผลสำเร็จได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เราลองดูไหม
อ่า
อันดับแรกเลยคือลองสั่งผลิตภัณฑ์ของเขามากินดูก่อน
อืมอืม
เพราะหลายคนเนี่ยที่เขาแบบว่าจะใช่เหรอจริงเหรอเขาก็ลองเหมือนกันเขาก็สำเร็จ
อืม อืม ค่ะ
เราอ่ะเราลองดูไหมเขาก็โอเค
อืม
สั่งมาเลย แบบนี้ค่ะ
เขากินอะไรคะฝ่ายชายฝ่ายใจแม่ให้บำรุงอะไรบ้างคะผู้ชาย
และทีนี้ ตัวนี้เลยค่ะ
MCR คราวนี้บำรุงกันไปบำรุงกันมาเพื่อที่จะไปเข้ากระบวนการICSIผลตรวจก่อนที่จะเข้ากระบวนการตอนนั้นพบว่าอะไรบ้างตอนนั้นก็แม่อายุ 30 เท่าไหร่แล้วล่ะพอจะเข้ากระบวนการอะ
ค่ะก็ลอง ตอนที่
จะ37แล้ว
37แล้วค่ะ37ตอนนี้อายุ 38แล้วค่ะ
อืม
ปีนี้38แล้ว
ก็คือตอนแรกปล่อยกันมาตามธรรมชาตินู่นนี่นั่น5ปีติดโควิดอีก5ปีรวมเป็น10ปี
ค่ะ
ก็เข้ากระบวนการปรากฏว่าคุณหมอแจ้งว่า
คุณหมอก็ตรวจสเปิร์มของฝ่ายชายนะคะของสามีเนี่ยสเปิร์มได้12ล้าน
อืม 12 ล้านตัวไม่ถึงเกณฑ์
ครั้งแรกนะคะค่ะ12ล้านตัว
ค่ะ
แล้วก็เป็นซอมบี้รูปร่างเป็นซอมบี้แต่ว่าการวิ่งว่ายนี่แบบว่าเร็วมากเลยนะคะ
อืม อืมก็ซอมบี้มักจะวิ่งเร็วแม่
การวิ่งว่ายดีมากใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซอมบี้มักจะวิ่งเร็วค่ะ แต่เร็วไปทำไมล่ะคะ รูปร่างผิดปกติจำนวนของการวิ่งยังไม่สำคัญเท่ากับ morphology หรือรูปร่างสเปิร์มที่ผิดปกตินะตอนนั้นเราก็รู้เหตุผลแล้วแหละก็มาจากฝ่ายชายด้วยคราวนี้ฝ่ายหญิง ไอจากที่ปกติท่อนำไข่ปกติการตกไข่ปกติเมื่อ10 ปีที่แล้วที่คุณหมอเคยตรวจให้ปรากฏว่า
ค่ะ ของตัวเองนี่คุณหมอเขาก็อุลตราซาวด์ดูนะคะรังไข่นี่ก็ไม่มีปัญหานะคะมดลูกก็โอเค
อืม อืม อืม
แล้วก็ ติดตรงที่ว่าคุณแม่อายุ37
อืม ตรงนี้แหละค่ะสำคัญ
ไข่มันก็จะน้อยลง
อืม
แล้วก็คุณหมอบอกว่าคุณแม่ไม่ได้เป็น PCOS นะ
อืม
แล้วก็ดีใจอยู่ดีใจตรงนี้ค่ะคือไม่ได้เป็น
ค่ะ
PCOS
อืม
แต่ว่าเราอายุเยอะ ก็เลยทำให้มีไข่น้อยตอนที่อุลตราซาวด์ดูครั้งแรกๆเลยเนี่ย
อืม
เจอไข่ข้างละ 2-3 ฟองเองค่ะ
อืมก็มีไข่ราว5-6ฟองต่อรอบน้อย
เพราะคุณ ค่ะ
อืม
คุณหมอบอกว่าก็ตามอายุเลยคุณแม่
อืมแล้วตอนนั้น
ก็อายุประมาณนี้ก็เท่านี้แหละ
ก็คือ37โอเคความยากมันคือที่อายุอยู่แล้วอายุมันทำให้คุณภาพไข่ด้อยลงนะแล้วก็ทำให้จำนวนฟองไข่ก็ลดลงนะถ้าแม่ตามครูก้อยก็รู้กันอยู่แล้วนะสองความยากอีกข้อหนึ่งก็คือสเปิร์มของคุณพ่อเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
morphology ผิดปกติแล้วก็จำนวนก็ไม่ใช่ว่าจะเยอะมันต้องเกิน15ล้านของพ่อได้ 12ล้านตอนนั้นคือก่อนบำรุงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าพอเรารู้ว่าอุ้ยตายแล้วไข่ฉันก็เริ่มน้อย เราเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็คือ วันที่ไปพบคุณหมอเนี่ยตัดสินใจเลยนะคะว่า
อืม
ทำ ICSI เลย
อืมอืม
แต่คุณหมอเขาก็ให้ choice มาคุณแม่ลองไปทำ IUI ก่อนไหม
อืมอืมอืม
ไปลองกันก่อนไหมบอกคุณหมอ ลองมา10 ปีแล้วค่ะไม่เอาแล้ว ICSI อย่างเดียวเลย
อืม อืมอืม
เพราะว่าก่อนที่มาหาคุณหมอเนี่ยเราก็แอบบำรุงมาก่อน2 เดือนแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
แอบบำรุงมาก่อน2 เดือนแต่ทีนี้คุณหมอว่าถ้าคุณแม่พร้อมแล้วเดี๋ยว
อืม
รอบเดือนหน้าเข้าสู่กระบวนการเลยก็เริ่มตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ
อืมก็แสดงว่าตอนแรกที่เราตั้งใจว่าเราจะบำรุงท้องตามธรรมชาติแต่พอสุดท้ายพอเราไปตรวจก่อนเข้ากระบวนการเอ้ย เริ่มรู้ว่าตัวเองไข่ก็เริ่มน้อยแล้วก็เลยกลายเป็นว่าบำรุงเพื่อไปทำดีกว่าประกอบกับสามีก็เป็นคนชวนที่จะทำด้วยเพราะเขาก็อยากเบ็ดเสร็จแล้ว
ค่ะ
มันนานเกินไปแล้ว
ค่ะ
กับ10ปีเนาะ
ค่ะ
ไปเก็บไข่รอบนี้จากที่เคยเห็นน่ะ ว่ามันมี 2-3 ฟองต่อข้าง เราบำรุงต่อไหมจาก2เดือนก่อนที่จะไปพบหมอแล้วหลังจากนั้นกลับมาบำรุงต่อก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการไหมคะ
บำรุงค่ะบำรุงค่ะบำรุงค่ะ
ถอยกลับมาอีกกี่เดือนคะ
1 รอบเดือนค่ะ
ก็รวมเป็น3
ค่ะ
รวมเป็น3เดือนทั้งหญิงและชาย ทั้งหญิงและชาย
ค่ะ
ไปเก็บไข่ได้กี่ฟอง
เก็บไข่ได้ทั้งหมด16 ฟองค่ะ
โอ้16ไม่ใช่ไข่น้อยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่สตรีไข่น้อยแล้วนะคะ
ก็ยังคิดอยู่ว่าตอนแรกทำไมไข่มันมีแค่นี้แล้วเวลาทำไมเก็บมันได้เยอะ
อืม อืม
เงี้ยค่ะ
16 ฟอง ตอนนั้นเราได้ตัวอ่อนกี่ตัวคะที่ถึง blastocyst
ได้ตัวอ่อนที่ถึง blastocyst 6ค่ะ
โอ้
6ตัว
ส่งคัดโครโมโซม
ส่งคัดโครโมโซม6ตัวผ่าน3
สุดยอดนะคะ ผ่าน 3 ตัวเลยนะ
ผ่าน3 แต่ว่าเป็นโมเสอิก2ตัวซึ่งเป็นโมเสอิกที่เปอร์เซ็นต์ต่ำซึ่งคุณหมอก็บอกว่าสามารถใส่ได้ค่ะ
ใส่ได้ โอเค โมเสอิกอะค่ะ คุณแม่ก็คือภาวะก้ำกึ่ง เวลาเราตรวจอะค่ะ มันจะมีภาวะก้ำกึ่ง แต่ถ้ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ทางการแพทย์อยู่ว่ามีเซลล์ที่ผิดปกติอยู่ ถ้าไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะใส่ได้ ซึ่งสุดท้ายพอใส่แล้วเนี่ย หลายเคสที่มันจะ turn มาเป็นเซลล์ปกติได้ แต่ถ้ามันโมเสอิกเกินเกณฑ์ตามที่แพทย์กำหนด หมอเขาก็ไม่แนะนำให้ใส่ แต่ของคุณแม่เหมือนกับว่ามันเป็นโมเสอิกนิดๆ ก็ตีว่าใส่ได้มีทั้งหมด
ค่ะเป็นโครโมโซมคู่ที่ไม่อันตรายด้วยค่ะ
3 ตัว ไม่อันตราย ใช่ ก็สามารถที่จะ
ค่ะ
turn มาเป็นเซลล์ปกติได้ แต่พอเวลาเราใส่เราก็ต้องใส่ตัวที่ไม่มีเปอร์เซ็นต์โมเสอิกเลยก่อน ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะมีหนึ่งตัว
รอบนั้นพอเราได้ตัว
ที่แข็งแรงโดดๆ
อ่อนมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นเรามีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะว่าเราจะสำเร็จในการทำครั้งนี้ครั้งแรก
ก็ จากที่ฟังครูก้อยนี่คือถ้าเราได้ตัวอ่อนที่คัดโครโมโซมผ่านเนี่ย 75% คือคุณต้องได้แล้วแหละ ที่เหลือคือคุณต้องไปจัดการกับบ้านของลูกก็คือผนังมดลูก ค่ะ
นี่ฟังไลฟ์
ก็คือ
ทุกไลฟ์แน่ เพราะว่าภาษามาแบบนี้เลย <laughs> ภาษามาเป็นของครูก้อยเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็กลับมาบำรุงดูแลผนังมดลูกถูกไหมรอบนี้
ค่ะ ค่ะ
สวยงามไหมคะแม่
จัดเต็มเลยค่ะ
จัดเต็มเลยนะ บำรุงผนังมดลูกจัดเต็มเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
สวยไหม สวยตามความปรารถนาไหมคะ
คือก่อนใส่ตัวอ่อนประมาณ1อาทิตย์ ดูผนังมดลูก 10.7 มิลค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
10.7 ค่ะ
โห นี่คือก่อนใส่ตัวอ่อนผนังขึ้น 10.7 มิลแล้ว ก็คือมัน
ก่อนหน้า1อาทิตย์นะคะ
เต็มเกณฑ์แล้ว เต็มเกณฑ์ตั้งแต่ก่อนที่จะใส่แล้ว
ค่ะ
โด
ค่ะ
ยยังไม่ได้รับยาหรือว่ารับยาร่วมแล้ว
รับยาแล้วค่ะรับยาแล้วเพราะว่า1อาทิตย์ให้หลังนี้จะต้องใส่
จะต้องใส่แล้วแต่ยังไม่ได้ถึงวันกำหนดใส่เนี่ยผนังขึ้นเต็มแม็กแล้ว
ตัวอ่อนแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ครูก้อยถามในมุมความคิดของแม่
ค่ะ
แม่คิดว่า key to success ของแม่ ความสำเร็จของแม่ในครั้งนี้ key to success มีอะไรบ้าง มันคืออะไร
คืออันดับแรกเลยก็คือตั้งใจเลยค่ะคือตั้งใจ คือต้องสู้อย่างเดียวเลยค่ะต้องสู้เพราะว่าเราไม่อยากได้ยินคำว่าเมื่อไหร่จะมีลูกอีก คือเราเหมือนหลังชนฝาละ คือสู้อย่างเดียวจับมือกับคุณพ่อเลยค่ะ
ค่ะ
สู้ ยิ่งเรามาเจอแนวทางของครูก้อยเนี่ย มันยิ่งง่ายสำหรับเราเลยเราไม่ต้องไปงมหาอันอื่นมาดูแลเรามันไม่ตรงจุดแต่สำหรับ ครูก้อยเนี่ย ให้แบบตรงจุดเลยคุณมีรูรั่วตรงไหนอุดตรงนั้น
ปรากฏว่าใส่รอบแรก ตอนนั้นเราตรวจตอนเดย์ไหนคะแม่
Day 9ค่ะ คุณหมอนัดตรวจเลือด Day 10หลายๆคนนี่
ค่ะ
Day 5 Day 6แอบตรวจแต่เราไม่อยากเสียใจเหมือนที่ครูก้อยบอกแล้วบางทีมันเป็นฮอร์โมนบางทีมันเป็นฮอร์โมนหลอกเงี้ย
ค่ะค่ะ
รอให้ผ่านไปสัก Day 7 Day 8 ก่อนเราก็Day
ค่ะ
9ดีกว่าลอง Day 9ค่ะ Day 9ก็ขึ้น2ขีด
ก็คือเข้มเลยนะ เข้มชัดเลยนะวินาทีแรกที่
ค่ะ
หยด drop ปัสสาวะ แล้วมันขึ้น2ขีดมันคือครั้งแรกไหมคะที่เราเห็นแบบนี้
คือครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะคือไม่เคยมี2ขีดแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
ตอนนั้น feeling ความรู้สึกเราเป็นยังไงคะณวินาทีนั้น
คือบอกไม่ถูกนะคะมันเหมือนมันอยู่ในอกเลยค่ะ มันเหมือนอยู่ในอกเพราะคือเราไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้เราไม่รู้จะทำตัวแบบยังไงดีอะค่ะ
ดีใจแบบ
คือจะร้องไห้
<laughs>
มันร้องไห้ไม่ออกแล้วคุณก้อยนึกภาพออกไหมคะมันร้องไห้ไม่ออกแต่ว่ามันอิ่มอยู่ในใจอะค่ะ
เออ เออ มัน
คือมันสำเร็จแล้วนะ
เหมือนมันอัดอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะมันสำเร็จแล้วนะเดี๋ยวรออีกวันพรุ่งนี้ให้คุณหมอ confirm
มือสั่นไหมคะมือสั่นไหมตอนที่เราถือ
ตรวจเลือด
ไอ้ ตัวตรวจอะค่ะมีสั่นไหม
<laughs>
มือสั่นใช่ไหม
มี
เพราะว่า
สั่นแล้วก็ ค่ะซื้อที่ตรวจมากี่อันคือเราตรวจหมดเลย
มันเหมือนคนที่ตื่นเต้นเยอะๆอะ เหมือนคนที่ตื่นเต้นเยอะๆอะมันจะแบบ มือสั่นเพราะตัวครูก็เองก็เป็น คือแบบมือสั่นแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันไม่รู้จะอะไรก่อนดี จะดีใจจะงงจะอึ้ง จะแบบรู้สึกสำเร็จแล้วมันเป็นอารมณ์ที่ผสมผสาน
ใช่
แล้วเราโทรบอกไหม
คือจะร้องไห้ก็ร้องไห้ไม่ออก
โทรบอกสามีไหมคะตอนนั้น
<laughs> มันอยู่ข้างใน เขาก็ยิ้มเขาก็ยิ้มเขาก็ยิ้มก็กอด แม่เองบอกสำเร็จแล้วนะเห็นไหมทำตามครูก้อย แบบนี้ค่ะ
แสดงว่าแม่มีความเชื่อมั่นว่าถ้า แม่ตัดสินใจ ที่จะทำตามครูก้อยจริงๆ โอกาสไม่ไกล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แม่อยากจะฝากอะไรถึงแม่ๆคนอื่นที่เขาก็เดินอยู่ใน เส้นทางเดียวกันกับเราเคยเดินในเส้นทางเดียวกันกับเรามาก่อน อยู่บนเส้นทางของผู้มีบุตรยากหลายคน ก็ยังล้มลุกคลุกคลานนะหลายคนก็ยังหาทางไม่ออกว่า เราต้องไปทางไหนบางคนก็ยังมืดมน แล้วยังไม่สำเร็จสักทีเจอความกดดันที่จะต้องถูกถามอยู่ตลอดเมื่อไหร่จะมีลูกเมื่อไหร่จะมีลูก อยากจะฝากอะไรถึงแม่ๆค่ะ
สำหรับคุณแม่ๆนะคะที่ตั้งใจจะมีลูกไม่ว่าจะเป็นอยากจะมีธรรมชาติหรือว่าเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์นะคะ
ค่ะ
ก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะอย่าเพิ่งสิ้นหวัง ให้เราทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เราอยากจะเป็นแม่เราต้องทำให้ได้ค่ะ ขอบคุณครูก้อยมากๆนะคะขอบคุณครูก้อยที่
ขอบคุณค่ะ
เป็นแสงสว่างนะคะเป็นแสงสว่างให้กับแม่ๆหลายๆคนนะคะที่มีปัญหาหรือว่าคนที่กำลังวางแผนจะตั้งครรภ์นะคะให้ มีแนวทางในการดูแลตัวเองบำรุงตัวเองจนสำเร็จเป็นคุณแม่ได้ คำว่าสักวันฉันจะเป็นแม่เนี่ยวันนี้เป็นแล้วนะคะขอบคุณครูก้อยมากๆนะคะก็ขอให้ครูก้อยแล้วก็ครอบครัวของครูก้อยเนี่ย
โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ
เจริญเจริญนะคะแล้วก็ขอให้ เพจครูก้อยเนี่ยอยู่ คู่กับคุณแม่ไปนานๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมีกำลังใจมากมายวันนี้ครูก้อยขอขอบคุณคุณแม่เก๋มากๆนะที่ร่วมแบ่งปันประสบการณ์นะคะเกี่ยวกับการมีบุตรยากนะคะครูก้อยหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับแม่ๆที่มีบุตรยากที่ติดตามอยู่ที่เพจ Baby and Mom นะหลายหลายแสนคนนะคะก็เป็นวิทยาทานให้กับแม่ๆบุญบารมีอันนี้ก็ส่งต่อถึงแม่เก๋ครอบครัวและครอบครัวแล้วก็ลูกน้อยที่อยู่ในท้องนะครูก้อยก็ขออวยพรให้น้องสมบูรณ์แข็งแรงนะคะคลอดง่ายนะแล้วคลอดออกมาก็ สมบูรณ์ฉลาดเฮงเฮงเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะวันนี้ก็ขอมอบนี่ผลิตภัณฑ์บำรุง ให้กับคุณแม่นะตามนี้นะเฟอร์ตี้ทานอยู่แล้วก็ให้ไปทานต่อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงตั้งครรภ์ก็กินวันละซองก็ได้หรือว่าวันเว้นวันก็ได้แล้วแต่เราวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้สารอาหารเพียงพอแล้วก็เช็คนะคะ แล้วก็เฟอร์ติไนออยล์ทานได้เลยค่ะ 1-2 เม็ดทานได้ตลอดเพราะว่าน้ำมันดีบำรุงสมองลูกถ้าแม่วางแผนจะผ่าคลอดค่อยงดตอนประมาณ2สัปดาห์ก่อนผ่าเพราะว่าน้ำมันมันก็จะกระตุ้นให้เลือดออกมาเยอะเดี๋ยวเวลาผ่าคลอดแล้วเลือดออกเยอะแค่นั้นเอง แต่ว่ามันมีแต่ข้อดีที่จะบำรุงสมองลูกนะ PDHA ขอบคุณค่ะแม่เก๋สวัสดีค่ะ รอติดตามนะ
สวัสดีค่ะ
คลอดลูกแล้วส่งมานะส่งรูปมาดูด้วยนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เคสของแม่เก๋มาเลเซียนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะที่เป็นตัวบอกให้กับแม่ๆท่านอื่นเนี่ยได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหนนะคะแต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะบำรุงนะคะมันไม่มีอุปสรรคใดๆเลยนะคะที่จะมาขัดขวางตัวแม่เก๋เองเนี่ยนะคะ10 ปีไม่ประสบความสำเร็จนะคะไปตรวจก็บอกว่าปกติทุกอย่างเลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ประสบความสำเร็จสักที จนเกิดเป็นปาฏิหาริย์เหมือนที่แม่บอกว่า ดันไปเจอเพจครูก้อยด้วยความบังเอิญ แล้วหลังจากนั้นไม่ใช่ปาฏิหาริย์แล้วค่ะ การที่คุณแม่เข้าไปสืบค้นความรู้แม่เลยรู้ว่าจริงๆแล้ว ไอ้ข้อมูลที่เราบอกว่าเราปกติดีเราปกติดีคือเราอาจจะยังไม่ได้ตรวจลงไปลึกมากๆในระดับของผู้มีบุตรยากอาจจะเป็นการตรวจประเมินพื้นฐานของสูตินารี พอแม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาอะไรรวมถึงรู้ว่าคุณพ่อมีปัญหาอะไรหลังจากนั้นคุณแม่บำรุงแบบตรงจุดใช้เวลาไม่นานค่ะแค่3เดือนเท่านั้นประสบความสำเร็จในการทำครั้งเดียว10ปีที่ผ่านมา ไม่ได้บำรุงดูแลตัวเองอย่างถูกวิธี3เดือนเมื่อปรับโภชนาการอย่างถูกต้องจบงานในครั้งเดียว หวังว่าคลิปของแม่เก๋จากมาเลเซียนะคะคงจะเป็นประโยชน์กับแม่ๆท่านอื่นที่ติดตามอยู่นะคะแล้วก็ครูก้อยหวังว่าคงจะได้สัมภาษณ์แม่ๆที่กำลังนั่งชมอยู่ในเร็ววันค่ะและพบกับรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สักวัน ฉันจะเป็นแม่